จอดรถล็อกรถทุกครั้งอย่าลืมทำแบบนี้อาจเสียหายได้ขับรถต้องรู้ ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับมีข่าวนี้ออกมาบนโซเชียลนะครับนั่นก็คือรถที่จอดอยู่ในลานจอดรถนะครับไม่สามารถกดล็อกด้วยรีโมทได้เป็นสิบคันเลยอันนี้นะครับปกติรถที่ใช้รีโมทเนี่ยจะใช้สัญญาณความถี่นะครับซึ่งถ้าหากมีการกวนสัญญาณหรือว่ามีคนจงใจกวนสัญญาณเนี่ยเราก็จะไม่สามารถกดล็อกรถด้วยรีโมทได้นะครับซึ่งหลายๆคนสมัยก่อนก็เคยมีแก๊งมิจฉาชีพนะครับไปดักอยู่ในห้างแล้วคอยกวนสัญญาณรีโมทนะครับเพื่อไม่ให้เจ้าของรถเนี่ยกดล็อกรถได้นะครับแล้วจะทำการขโมยของในรถทีนี้จากเหตุการณ์นี้เนี่ยครูตั๋งแนะนำว่าเวลาที่เราไปจอดรถที่เปลี่ยวๆหรือว่านอกอาคารตามห้างต่างๆนะครับเมื่อเราใช้รีโมทนะกดล็อกรถแล้วนะครับให้เราดึงนะครับดูก่อนว่าประตูรถของเราเนี่ยล็อกแล้วจริงหรือไม่นะครับสำหรับกุญแจรีโมทที่เป็นปุ่มกดนะครับอันนี้เราก็ไม่ต้องกดปุ่มนะครับลองดึงดูว่ามันล็อกแล้วจริงหรือไม่หรือว่าเมื่อกดล็อกแล้วปุ๊บกระจกมองข้างนะครับบางรุ่นเนี่ยกระจกมองข้างจะพับเข้านะครับดังนั้นให้สังเกตทุกครั้งก่อนเดินไปจากรถเสมอนะครับเป็นการเช็คความชัวร์รถของตัวเองและถ้าหากเจอเหตุการณ์ที่ว่าเรากดล็อก แล้วประตูไม่ล็อกแบบนี้นะครับสามารถทำได้สองวิธีก็คือหนึ่งใช้กุญแจนะครับในการเสียบแล้วก็ล็อกถ้ามีรูกุญแจนะครับแต่ถ้าหากไม่มีกุญแจนะครับอันนี้แนะนำว่าไม่ต้องจอดไม่ทิ้งรถเลยจะดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของเราเองและถ้าหากกุญแจรีโมทของใครนะครับเริ่มเสื่อมสภาพกดไม่ติดลองทำการเปลี่ยนถ่านรีโมทก่อนถ้าไม่หายนะครับก็สามารถนำรีโมทเนี่ยไปซ่อมนะครับกับช่างซ่อมกุญแจรถยนต์ซ่อมรีโมทรถยนต์ได้นะครับเพื่อให้ใช้งานได้เป็นปกติป้องกันไว้ก่อนเช็คให้ชัวร์ก่อนดีกว่าเสมอใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ